สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวีครับมาเช้าเช้าเจอกัน ไม่รู้ข่าวดีข่าวไม่ดีเหมือนกันครับ แต่ผมจำได้สมัยผมจัดรายการวิทยุชุมชนคนแท็กซี่ แต่ก่อนนี้ครับมีสถานีหนึ่งครับอยู่ที่ตึก พี ที ไอ ที่ตอกจันนะครับ ที่มาสู้กับสถานีสถานีวิทยุชุมชนคนแท็กซี่ ก็โด่งดังทีเดียวครับ ช่องสองสลึงสามสลึงเขาบอก <laughs> นะฮะ ก็ มีข่าวบอกว่า ประชัยครับนอนเรือนจำศาลอาญาคดีทุจริตพิพากษาจำคุกแปดปีครับ คดีออกเอกสารที่ดิน สระบุรีครับเจ้าตัวยื่นประกันตัวส่งศาลอุทธรณ์วินิจฉัยครับ นะ คือคนคนนี้ครับ ก็เป็นนายทุนให้กับพันธมิตรสมัยก่อนครับ ที่เขายกกันเหลือเกินครับ หุ้น พี ที ไอ เนี่ยครับไปกล่าวหานายกทักษิณ ว่านายกทักษิณไปกลั่นแกล้ง สารพัดสารเพครับ แล้ววันนี้ก็ได้เห็นแล้วครับว่า นะครับนายประชัยเลี้ยวไพรัตน์ครับ โดนคดี ต้องบอกบอกว่าโดนคดีนะครับ คดีอะไรคดีรุกป่าครับออกโฉนดที่ดิน ศาลอาญาทุจริตจำคุกครับเอกสารปลอม นะ เนี่ย มันเห็นได้ชัดว่าที่บอกว่าเป็นคนดีครับเป็นคนดีสีสยามต่างๆเนี่ยครับ มันเห็นได้ชัดว่าเออแต่ละตัวนี่แม่งแสบๆทั้งนั้นครับ แต่ก่อนเนี่ยพันธมิตรน่ะ ยกกันเหลือเกินนายประชัยเนี่ยครับเป็นเรื่องใหญ่โตนะสมัยก่อนนะ แต่ปรากฏว่าความจริงปรากฏขึ้นมาแล้วนะฮะ พี่น้องประชาชนถึงบางอ้ออีกแล้วครับ มันเป็นยุคเหมือนยุคอะไรสะสางอะไรสักอย่างนะ ต้องบอกงั้นครับ มันเป็นการเป็นยุคหนึ่งครับ ที่ รัฐบาลเอง หรือความจริงต่างๆมันปรากฏกับ นายประชัยเลี้ยวไพรัตน์เองเป็นเจ้าของ พี ที ไอ ครับ ซึ่งออกทุน ให้กับม็อบพันธมิตรต่อต้านพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จนแตกหักไปข้างหนึ่งครับ แล้ววันนี้วันนี้เราจะได้เห็นว่า ไอ้พวกที่บอกรักชาตินักหนาเนี่ย แม้ครับ โหนสถาบันอีกต่างหาก สุดท้ายเป็นไงครับเราก็ได้เห็นว่า ออกเอกสารครับปลอมเอกสาร นะฮะ คดีอะไรรู้ป่ะครับ นะคดี ออกเอกสารปลอมที่ดินสระบุรีลุกป่า ทำเหมืองปูนครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราจะได้เห็นว่าไอ้พวกที่เป็นคนดีสีสังคมเนี่ย มันจ้องที่จะฮุบป่า มันจ้องที่จะกินแผ่นดินประเทศไทยอยู่ ถ้าหลายคนถ้าเป็นนักต่อสู้จริงๆว่าไอ้นายประชัยเลี้ยวไพรัตน์นี่ครับ มันมาจากไหน สมัยก่อนนี่พันธมิตรเองนี่ครับไปตั้งเวทีต่างๆแม้กระทั่ง เอ เอส ที วี เอง ซึ่งเป็นสนธิลิ้มทองกุลอยู่ตรงนั้นครับ ทำรายการนี่ครับ ก็ได้นี่นะครับ พี ที ไอ เนี่ยเข้าไปช่วย สนับสนุนก็เป็นโฆษณาให้ พูดง่ายๆอยู่เบื้องหลังพันธมิตร ม็อบเหลืองนี่ครับม็อบสลิมนี่แหละ เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักครับแต่ผมนี่ต่อสู้กันนะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุชุมชนต่างๆครับ ล่อกันนัวเลยนะฮะในสมัยนั้นครับ และเราก็ได้เห็นว่าการเปิดโปงนะครับแต่ก่อนบอกนายกทักษิณโกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้ครับแล้ววันนี้ได้เห็นแล้วครับไอ้คนที่ชี้หน้าว่าคนอื่นนี่ครับมันเห็นออกมาแล้ว นะฮะ คือมันไม่ได้ยากจนนะ แต่มันอยากได้ครับ อยากเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอยากเอาเปรียบสังคมครับ มองไปที่เขากระโดงก็เช่นเดียวครับ ตระกูลไม่ได้ยากจนเลยครับ ศาลตัดสินแล้วบอกว่าที่ดินนี้เป็นของการรถไฟครับ ออกมาพูดลอยหน้าลอยตาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็แล้วกันครับไม่ได้มองตัวเองเลย ว่าตัวเองทำอะไรบ้างครับ ว่าตัวเองทำถูกกฎหมายแล้วเหรอครับที่เขาไล่กันอยู่ตอนนี้ครับ ที่เขาจะจัดการอยู่ตอนนี้ครับก็เพราะว่าตัวเองทำไม่ถูกกฎหมายครับกฎหมายเขาตัดสินมาแล้วครับ ศาลตัดสินมาแล้วว่าเป็นที่ดินของการรถไฟครับยังหน้าด้านหน้าทนอีก ออกมาพูดจาครับ เหมือนว่าตัวเองนี่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนอื่นมานี่ครับมันไม่ถูกต้อง คนอื่นมารังแกตัวเอง ซึ่งเอกสารต่างๆก็เห็นได้ชัดครับ แผนที่ใครเอาออกมาเจรจากันเอามาพูดกันต่อหน้าสื่อก็เห็นได้ชัดว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นที่ไข่แดงครับอยู่กลางเพื่อนด้วย และตัวเองจะเป็นที่ของตัวเองได้ไงครับ เป็นที่ออกโฉนดมาแล้วครับ เราเห็นหรือยังนะครับว่า ไอ้พวกที่รักชาติน้ำลายไหลเนี่ย กล่าวหาคนนั้นคนนี้บอกว่าคนนั้นขายแผ่นดินคนนี้ไม่รักชาติครับ เปิดปูมหลังขึ้นมาครับ เป็นไง โรงปูน พี ที ไอ เนี่ยครับ ก่อนที่จะข้ามไป ฝั่งมวกเหล็ก มวกเหล็กนะฮะ ไปปากช่องเนี่ยครับอยู่ซ้ายมือเนี่ย เขาเรียกว่าทำบ่อปูนนะ เอกสารปลอม นี่ศาลตัดสินมาแล้วครับ รอส่งศาล พิจารณาอีกรอบ ชัดเจนไหมนะ ผมต้องถามบอกว่าไอ้พวกที่ สนับสนุนสมัยก่อนนะครับ ทำไมไม่พูดล่ะครับคนอย่างเงี้ย ที่ฮุบแผ่นดินนี่ครับ ที่ฮุบป่าอย่างเงี้ยฮะ ไหนบอกรักประเทศชาตินักหนาล่ะครับ จตุพรที่เข้าไปเนี่ยครับ พูดบ้างสิ แต่ก่อนก็ทู่กันมาไม่ใช่เหรอครับ ที่เป็นนปชนี่ครับ หรือไปอยู่ฝั่งเขาแล้วก็มองไม่เห็นครับ เปิดมาสิ หรือไปอมอะไรอยู่ครับ ว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นยังไงตอนนี้ครับเขากำลังเปิดความชั่วของพวกนี้ไง ศาลท่านตัดสินมาแล้วครับ ว่ามีความผิดปลอมเอกสารต่างๆนะครับ ลุกป่า จบเลยสิครับ การใส่ร้ายป้ายสีตระกูลชินวัตรนะฮะ มาหลายปีครับตอนนี้มันเปิดเผยออกมาแล้วครับ เช่นเดียวครับ ที่บ้านหนองจานเอง ที่มีประชาชนคนเขมรครับมายกมือ บอกว่าบ้านหนูบ้านหนูบ้านหนูครับ เออ ปล่อยให้เข้ามาตั้งรกรากแต่เมื่อไหร่ครับ ถึงเวลานี้ รัฐบาลเขาสะสางที่ไปกล่าวหาบอกว่าเขาเป็นกบฏเขาเป็นไส้ศึกอยู่ตอนนี้ครับ เขาอุตส่าห์เอาที่ดินต่างๆนะครับ ที่เขมรยึดครองมาอยู่กลับคืนมา เป็นสมบัติของประเทศชาติจนถึงทุกวันนี้ครับ สิบกว่าแห่ง ตกลงหมาตรงไหนครับ ใคร ที่ทำให้เสียดินแดน ที่ทำให้เขมรนี่ครับเข้ามา ก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้าน ที่พักอาศัยในเขตแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยครับ มันเป็นในช่วงระยะเวลาของนายกอุ๊งอิ๊งเหรอครับ หรือเพื่อไทยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอครับ มันเป็นมานานแล้วครับ ทำไมไม่ถามล่ะครับ ทำไมไม่ถามว่าใครปล่อยให้เขมรเนี่ยเข้ามาทำรกตั้งรกรากในเมืองไทยครับ ทั้งทั้งที่นายกรัฐมนตรีเองนี่ครับ ทำงานเต็มที่ท่านภูมิธรรมก็ทำงานเต็มที่ครับ จนได้พื้นที่ต่างๆนี่ กลับคืนมา เราถึงได้เห็นความชั่วความเลว ของบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่เนี่ยครับ ไม่ยอมจัดการเรื่องนี้ และพี่น้องประชาชนคนไทยก็ไม่มีนะไม่เคยรู้มาก่อนว่า ไอ้ที่สิ่งที่ทหารเขมรมายึดครองอยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นปราสาทต่างๆนี่ฮะ มันมีตั้งนานแล้วครับ แต่จะเอาเป็นเอาตายกับรัฐบาลนี้ เพราะว่ารัฐบาลนี้มาจากเสียงพี่น้องประชาชนขอได้ แหกปากได้ครับ แต่ถ้ามาจากอำนาจเผด็จการกูจะเงียบไป กูไม่ถาม กลัวอำนาจของเขาครับ แต่ถึงเวลานี้ออกมาเห่าหอนกันเหลือเกินครับ อยากเอาประเทศชาติอยากเอานั้นคืนอยากเอานี้เอาคืนครับสมัยก่อนน่ะมึงไปอยู่ที่ไหนครับ ไปตายอยู่ที่ไหนครับ ถึงไม่มาขอ ถึงไม่มาเรียกร้องครับ มันเห็นได้ชัดเนี่ย ขบวนการที่ยึดประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขมรด้วยซ้ำไปครับมันเป็นคนไทยนี่แหละครับที่อยากได้อยากดี ถ้ารัฐบาลชุดนี้ครับ ชนะเขมร ชนะคนต่างชาติได้ครับ พวกมึงก็ลำบากด้วยไง ถ้ารัฐบาลนี้ชุดนี้ครับ เขาทำเต็มที่ทำหน้าที่เต็มที่แล้วครับ ทำสิ่งที่มันผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมายซะครับ ยึดที่ดินต่างๆที่นักการเมืองผู้ที่มีอิทธิพลต่างๆเนี่ยครับ ผู้ที่มีเงิน ที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของประเทศเนี่ยไปเป็นของตัวเองเนี่ยครับ ก็เลยทนไม่ได้ พยายามที่จะล้มรัฐบาลนี้ครับ ตีปาหน้าไซกันครับวิพากษ์วิจารณ์กันต่อหน้าสื่อ ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญครับ ตัดสินให้นายกรัฐมนตรีนี่ก็ทำงานต่อไป ก็อ้างนั่นครับเป็นวิกฤตศรัทธาของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนคนไหนช่วยตอบให้กูได้ฟังหน่อยสิ จับมาหน่อยสิครับ มันมีกี่ตัวมันมีกี่คนครับ เสียงพี่น้องประชาชนที่เลือกเข้าไปเนี่ยครับเขาอยากให้นายกรัฐมนตรีกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีทำงานต่อ มึงเป็นใครครับ มึงมีอำนาจอะไรครับมาตัดสินแทนพี่น้องประชาชนครับ ไม่ว่าจะเป็นม็อบหมอยหมาก็แล้วแต่ครับ ที่ออกมาพูดจากันนี่ครับ สังคมไม่ให้ค่าครับประชาชนไม่ให้ค่า เดินไปไหนตอนนี้ครับเขาไล่เป็นหมูเป็นหมาครับ นี่ก็จะรวมพล จะไปที่สภาผู้แทนราษฎรครับไปเตือนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ มึงยังไม่มีมีปัญญาที่จะเข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเลย บอกจะไปเตือนเขาไปเตือนสติเขาครับเดี๋ยวจะไม่มีสภาให้อยู่ครับ หมายความว่าไงครับ เขาเป็นสสเขาต้องอยู่ได้เลย จะมีอำนาจอะไรไปไล่เขาออกอ่ะ มึงต่างหากแหละจตุพรพรหมพันธุ์ ที่ไม่มีสภาให้อยู่ครับ ไม่แน่นะ สายๆนี้อาจจะติดคุกก็ได้ เพราะมีการตัดสินไง ไม่กี่วันที่จะถึงนี่ครับ ไม่รู้แล้วครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับมันเขม็งเกลียวเข้ามาเต็มทนครับ เราจะได้เห็นว่าไอ้คนที่รักประเทศจริงๆนี่ครับมันมันมีสักกี่ตัว มันมีสักกี่คนครับ เราก็พยายามที่จะอดทน อดกั้นครับ ว่าไอ้พวกนี้ครับมันเมื่อไหร่มันจะไปผุดไปเกิดสักทีครับ มันเริ่มแย้มออกมาแล้วครับ มันเริ่มเห็นชัดแล้วว่า ไอ้คนที่ไปกล่าวหาคนอื่นบอกว่าคนนั้นนะครับ เป็นคนที่เซาะก่อนบ่อนทำลายประเทศชาตินะครับ มันกำลังย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองหมดแล้ว ผมเป็นนักสู้มานะครับ สู้กับพวกกระบวนการพวกนี้มาตลอด แล้วก็รู้ดีว่า ไอ้สังคมพวกนี้ครับถ้าเราไม่จัดการเป็นเบ็ดเสร็จจริงๆครับ สังคมที่ถูกต้องสังคมที่มาตามระบอบอยู่ยาก เพราะพวกนี้เขาไม่อยู่ในระบอบนะครับเขาอยู่ในความพอใจของเขาครับ ถ้าพวกเขาเนี่ยฮะ มึงจะมาชั่วมาเลวครับมึงจะมาด้วยอำนาจเผด็จการก็แล้วแต่กูเห็นดีด้วยกูก็สนับสนุนนะ มันเป็นอย่างนั้นครับ แต่สังคมครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ของประเทศชาติมีจริงครับ ก็เลยเห็นว่าเบื้องหลังพวกนี้ครับที่จริงแล้วครับไอ้ตัวที่ไปชี้หน้าคนอื่นมันนั่นแหละเลวยิ่งกว่าใครครับ เห็นไหม สนธิลิ้มทองกุลตอนนี้ก็แฉมาครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ บูรพาพยัคฆ์ต่างๆนี่ครับแฉกันมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยครับ เออ นั่นหมายความว่าไงครับสนธิลิ้มทองกุลเองเนี่ยครับ ถ้าบอกว่าจะไปเล่นอย่างอื่นมันก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะหลักฐานต่างๆมันชี้ชัดแล้วว่า ไอ้เรื่องที่มันหมกหมมไม่หมักหมมไม่นานนะฮะ มันกำลังแดงขึ้นมาแล้วครับถ้าไม่เล่นนะ เครดิตต่างๆตัวเองก็จะเสียครับ ก็ปล่อยให้ไว้ ลูกนกลูกกาลูกหมูลูกหมาต่างๆเนี่ยครับ ไปเกะกะละลานอีกตอนนี้ จะไปอยู่ใน ลานเขาเรียกว่าอะไร ลานประชาชนในสภาผู้แทนราษฎร คือเขาเห็นแล้วว่าขบวนการต่างๆในม็อบต่างๆนี่ไม่สามารถปั่นขึ้นมาแล้วได้แล้วครับ นับวันที่จะถดถอยครับนับวันที่จะด้อยค่า สู้นั่งอยู่ในห้อง ทำงานนะ แล้ววิพากษ์วิจารณ์คนอื่นดีกว่าครับ ซึ่งสนธิลิ้มทองกุลก็บอกแล้วว่าแก่แล้วครับ อืมไม่สมควรที่จะไปออกข้างนอก นะต่อสู้มาแล้วตัวเองก็ไม่ได้ดิบได้ดีครับ ก็ได้มาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับนั่นหมายความว่าสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยจำแล้วครับ จำยอมแล้วครับ สารภาพแล้วครับ ไม่สามารถที่จะชนะเสียงพี่น้องประชาชนได้ครับทำทุกวิถีทางแล้วครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็หนึ่งคนครับ ที่ยอมศิโรราบให้กับนายกทักษิณครับ และตอนนี้สนธิลิ้มทองกุลเริ่มเห็นสัจธรรมแล้วครับว่าตัวเองก็ไม่สามารถที่จะมีเสียงหนึ่งเสียงเดียวหรือระดมคนครับมาที่จะมาคัดค้านเสียงพี่น้องประชาชนได้ครับ จริงอย่างที่ผมว่าไหมล่ะครับ ถึงได้ออกในรูปแบบนี้นะครับ แต่มันก็มีคนหน้ามืดตามัวครับ คนที่ไม่มีจะกินอย่างจตุพรพรหมพันธ์ หมอวรงค์ นะครับ ทนายนกเขาอย่างนี้ครับ ซึ่งเป็นขบวนการที่เคยได้ดิบได้ดี อยู่กับการทำม็อบมาครับ ที่เกาะกินกับม็อบมาตลอดครับเหยียบบ่าพี่น้องประชาชนหากินอยู่ตอนนี้ แต่มันก็สิ้นสลายไปแล้วครับ มันหมดมนต์ขลังไปแล้วครับ ไอ้พวกนี้ก็เห็นว่าถ้าไม่ออกมาเลยครับเรื่องทุกอย่างถ้ามันบานปลายขึ้นมาครับ ถ้ารัฐบาลนี้ครับทำคุณงามความดีทำผลงานให้พี่น้องประชาชนประจักษ์แล้วก็ตัวเองก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในเหวอีก หมดแล้วครับ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ม็อบถ้ามันถอยหลังไปตลอดนะครับไม่มีทางฟื้นหรอกครับ ยิ่งประเด็นต่างๆนี่ครับรัฐบาลเขาแก้ไขปัญหา ทันท่วงทีทันเหตุการณ์แล้วครับ จะไปปั่นอะไรล่ะครับจะเอาเอาแสอะไรมาเกาะล่ะครับ ยิ่งตัวเองก็เป็นไม้หลักปักเลนด้วยครับ ประเด็นเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยครับ นะ ดูซิว่าหน้าข่าวมันจะเป็นอะไรเราก็มาพูด มันไม่ใช่อุดมการณ์มันไม่ใช่หลักการในการที่จะมาประท้วงไงครับ ชวนพี่น้องออกไป บอกว่าไปรวมพลังไปแสดงพลังครับ พี่น้องประชาชนบอกไอ้ควาย พลังพ่อมึงเหรอ ทุกวันนี้กูจะทำมาหากินอย่างเดียวกูยังไม่พอกินอยู่แล้ว ยังจะชวนทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนอีกเหรอ ยังจะชวนให้พวกกูเนี่ยไปไปสร้างอะไรอีกอ่ะ ซึ่งมึงเองนะครับไม่เคยพามวลชนนี่ชนะเลยฮะ มีแต่พ่ายแพ้มาตลอด เป็นแม่ทัพต้องคิดสิครับว่าทำยังไงลบครั้งไหนนะมันจะชนะล้มยังไงรบยังไงมันถึงจะชนะครับ แต่มึงไม่คิดเลยครับ กูจะเอามันอย่างเดียวครับ ในแนวความคิดของตัวเองคนอื่นพูดมาไม่สนใจครับ พูดคำเก่าเล่าความเดิมอยู่ตลอดเวลา ไม่เกิดหรอกผมบอกแล้วไม่เกิดครับ ม็อบเนี่ยนับวันจะตายครับ ที่จะถึงเนี่ยไม่รู้จะไปกี่คนเท่านั้นแหละ นะ มันก็น่าจะเป็นหน้าเดิมๆเนี่ยครับผมเห็นเดินไปที่ ทำเนียบรัฐบาลแล้วครับ ทีแรกตั้งโครงการว่าจะไปปิดทำเนียบรัฐบาลไม่ให้กระทำการทำงานเลยครับแต่ไม่มีใครอะ มีไม่กี่ตัวครับถือธงอยู่นั่น เออ หาธงมายังยังหาคนถือไม่เต็มเลยครับ บางคนถือสองอันด้วย <laughs> เห็นไหม มันไปไม่ไหวแล้วครับ แห้งเหี่ยวตายไปเองอะ ยังไม่รู้ตัวอีกครับ ว่าสังคมเขาเบื่อหน่ายประเทศชาตินะประชาชนเขาเบื่อหน่ายขนาดไหนครับ เพราะกล่าวถึงว่าหัวหน้าม็อบพวกนี้ครับชุดม็อบพวกนี้ครับ มีสักกี่ตัวครับ มีสักกี่คนเดินตามนะ ไม่มีเลยฮะ ผมบอกว่าจะไปค้ากำไรเกินควรไม่ได้แล้วครับ จะไปยึดม็อบเขาจะไปทำอะไรกับม็อบเขาไม่ได้แล้วครับเพราะตัวเองไม่มีอะไรเลยครับ ก็ฝากไว้ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ